เป็นไงครับสำหรับเรียนให้รู้อยู่ให้เป็นในสัปดาห์ที่ 2 หวังว่าคุณผู้ชมทั้งหลายนะครับแต่ละช่วงนั้นเนี่ยจะได้ประโยชน์จากเรา เพราะว่าช่วงที่เรียนให้รู้นั้นก็แปลว่าท่านจะได้ข้อมูลที่เอาไปใช้ในชีวิต และช่วงอยู่ให้เป็นนั้นท่านก็จะได้ตัวอย่าง ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถจะประยุกต์ได้ขอบอกทุกคนรู้เลยนะครับว่าชีวิตคนเราเนี่ยไม่ว่าเราจะเจอปัญหาอะไรก็ตามชีวิตนั้นมันยังมีหวังแน่นอนจำเอาไว้ถ้าความสุขเป็นอนิจจังและสามารถสูญสลายหายไปได้ฉันใด ความทุกข์นั้นมันก็เป็นอนิจจังเช่นเดียวกันเพราะมนุษย์เราเนี่ยชอบคิดอย่างนี้
ครับ
ความสุขเนี่ยเราชอบคิดว่ามันจะหายไป
อืม
แต่พอเป็นความทุกข์เนี่ยเราคิดว่ามันจะจีรัง
จะอยู่กับเราตลอด
มันก็เรื่องเดียวกันนะสุขืหายได้ทุกข์ก็หายได้
อ ม ครับ
เพราะฉะนั้นก็อยู่รอคอยที่จะเรียนรู้ไปแล้วก็อยู่ให้ได้ให้เป็นนะถ้าอยากจะเรียนให้รู้อยู่ให้เป็นเพิ่มเติมอย่างชัดเจนก็โทรศัพท์เข้ามาได้ที่ 023817788 023817788 แล้วท่านจะได้ข้อมูลสำหรับเรียนให้รู้และก็อยู่ให้เป็น
ครับ ครับและนี่แหละครับก็คือเรื่องดีๆนะครับที่มีมาให้ได้ติดตามกันตลอดทั้งวันนี้แต่ว่าอยากให้คุณผู้ชมเองเนี่ยติดตามรายการของเราต่อไปทุกวันพฤหัสบดีนะครับในเวลา 20:30 น.ถึง 21:30 น.ทางช่อง TNN 2 แห่งนี้จะได้เจอกับอาจารย์เสรีและก็ผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
สำหรับวันนี้เราสองคนลาก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ